มีตำบากก็ล้นบาทแล้วจะอะไรอีก จิตปัจจัยว่าสมุติกาเขาก็ดูแล ที่พักที่อาศัยโอ้ย มันก็คฤหาสน์นู่น จิตใจทำไมจึงไม่เป็นพระเป็นสมณะบ้าง ภาวนาที่ นั่นน่ะ บวชมาเพื่อละเพื่อวาง บวชมาเพื่อไม่เอาอะไรเลย แสวงหาก็เพียงแสวงหาตามธรรมตามวินัยเท่านั้น ไม่ให้เกินนั่น เห็นดังที่เห็นเป็นไง โอ้ดูแล้วมาก็น่าเกลียด ไหนล่ะความหนักแน่นของใจ อยู่ที่ไหนถ้าไม่อยู่ที่พระวินัยของพระ จะไปบรรลือเสียหน้าที่ไหนล่ะถ้าพระวินัยไม่แม่น ถ้าไม่เอาธรรมไม่เอาวินัยเป็นใหญ่ ก็ดังที่เห็นทั่วโลกดินแดงก็เท่านั้น พอเราพูดกันก็บอกว่าเราเข้าข้างโยม หลวงปู่ไม่ได้เข้าข้างโยมไม่ได้เข้าข้างพระแต่เข้าข้างผู้ที่ทรงพระวินัย ดูต้องเข้าใจด้วยอย่างนั้น ที่เราไม่ได้ว่าใครนะ เราอยากเห็นความสามัคคีเกิดขึ้นที่พระวินัย พระพุทธเจ้าบัญญัติขึ้นเพื่อความสามัคคีในคณะสงฆ์ไม่ใช่เหรอ มันจากพระวินัยขึ้นนะ ศึกษากันทุกคนนี่ เนี่ยพวกเราไม่ยอมทำ บุญเกิดจากไหนล่ะ เกิดจากการปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ถ้าปฏิบัติผิดปั๊บมันก็เป็นบาปทันที มันก็ละว่าญาติโยมนี่ ถ้าผิดพระวินัยไอ้ถ้าผิดศีลปั๊บก็เป็นบาปอกุศลเกิด ถ้ามีศีลห้าสมบูรณ์บริบูรณ์ก็บุญกุศลล้วนๆนั่นแหละ มีหน้าหลวงปู่จึงถือศีลห้าบริสุทธิ์สมบูรณ์บริบูรณ์ตั้งแต่เป็นฆราวาสนี่ ไม่เหมือนหมู่ พอรู้ว่าบุญบาปมีแล้วยุติเลยในการสร้างบาปอกุศล ด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ ไม่มี มีแต่สร้างบุญสร้างกุศลพัฒนาจิตใจของตัวเอง ให้สูงยิ่งขึ้นไปนี่อนุบาล นี่ประถมนี่มัธยม ไล่ขึ้นไปจนถึงด็อกเตอร์ เห็นไหมล่ะ นั่นคือการพัฒนาตัวเอง ชาติไหนมาเท่ากับมันนี่นะถ้าเราไม่พัฒนาตัวเอง ส่วนมากเป็นมนุษย์นี่จะเป็นมนุษย์อีกแสนยากกินไหมพระพุทธเจ้าตรัสนะ เมื่อเกิดเป็นมนุษย์แล้ว จะเกิดเป็นมนุษย์อีกแสนยากส่วนมากไปตกนรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉาน มีหน้า นรกที่ขุมที่เราไปเที่ยวนั่น จึงมีแต่พระกับอุบาสกกาที่ไปตก ร้องโอดโอยโหยหวน ทรมานไม่ได้กินอะไรสมน้ำหน้าไหมล่ะ ก็ใครเป็นคนทำก็ตัวเองเป็นคนทำตัวเองนั่นนะ ไอ้เจ้าว่าไง ไม่เห็นลงศพไม่หลั่งน้ำตานี่ เห็นแต่นรกเห็นแต่สวรรค์ในตำราโน่นพระเรานั่นอุบาสิกาเรานั่นไม่ได้เห็นด้วยตาที่ไปเที่ยวมา มันต้องเห็นดิ นรกอยู่แบบไหนทุกข์ทรมานเฉกเช่นไรมันก็ต้องรู้ที่ นี่เห็นตามตำราเป็นแบบนี้เห็นตามความจริงเป็นแบบนี้ ตอนนี้เขาลบแบบสุดโต่งนะ มอบกายถวายชีวิตกับพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์แบบสุดโต่ง ตายขนาดนี้เดี๋ยวนี้เอาเลยยอม ขอให้ได้ทำคุณงามความดีที่สุดโต่ง เป็นที่พึงพอใจของตัวเอง นั่นเลยอาจารย์ศรัทธา ศรัทธาธิกะ สมบูรณ์บนเต็มภูมิมันเกิดอย่างนั้น เดี๋ยวนี้พอมีไหมล่ะ นั่นไปสร้างพญานาคนั่นไปกราบไปไหว้ สร้างฤาษีชีไพรไปกราบไปไหว้ หรือกราบไหว้ฤาษีสดๆทั้งที่เห็นน่ะ ระดับไหนล่ะ ระดับเจ้าฟ้าเจ้าคุณไปกราบฤาษี เปรตผีไหม นั่นแหละพระไม่เต็มบาท พระไม่เต็มเต็ง หลวงปู่กล้าพูดอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยว่าพระไม่เต็มบาท จะระดับไหนก็ตามก็ไม่เต็มบาท ยังไปกราบพญานาคเป็นอาจารย์อยู่นั่นยังไปกราบฤาษีเป็นอาจารย์อยู่นั่น ถ้าพระพุทธเจ้าพระองค์ยังทรงพระชนอยู่จะเสียใจขนาดไหน ลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้า ไม่มีความเคารพยำเกรงในพระองค์ เห็นไหมล่ะ ไปกราบไปไหว้ ศาสนาอื่นลัทธิอื่น แม้แต่ศาสนาอื่นลัทธิอื่นมากราบมาไหว้ท่านก็ห้ามรับไหว้นี่ เห็นไหมล่ะ เวลาศาสนาอื่นลัทธิอื่นมากราบมาไหว้ท่านก็ห้ามรับไหว้ พระพุทธศาสนาเลิศประเสริฐสูงสุด สะอาดสะอ้านที่สุด ในสมัยนั้นพวกชีเปลือยมากราบมาไหว้โอ้ยทำไมไหว้ ห้ามไหว้ตอบ พวกลัทธิอื่นนี่ลัทธิอื่นศาสนาอื่นพวกฤาษีชีไพรมากราบมาไหว้ ท่านห้ามไหว้ตอบ แต่ถึงวันนี้โน่น คานไปกราบไปไหว้ให้ฤาษีเป่าหัวให้ โอ้ยมีแต่พระไม่เต็มบาทพระไม่เต็มเต็ง มีแต่พวกดีละถีนอกรีดนอกรอยพวกทำลายศาสนา อุบาสกอุบาสิกาก็เฉย จนมีอุบาสกขึ้นมาในปัจจุบัน เห็นไหมล่ะ เขาสละตายเพื่อปกป้องหลักธรรมหลักวินัย ปกป้องพระพุทธเจ้า